สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับโต๋เต๋วิถีชาวบ้าน วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องพัสดุ นี่น่าจะเป็นไฟไล่ยุงโซลาร์เซลล์เดี๋ยวเรามาแกะกันเพื่อนๆ วิธีแกะนี่ก็ถ้าว่าของไม่ตรงปกเราก็สามารถจะส่งคืนทางร้านได้ ลองดูสิ นี่ก็จะเป็นไฟ ไล่ยุงสำหรับให้วัวไหนเพื่อนๆมาดู นี่นะวิธีแกะ ถ้าว่า ไม่ตรงปกหรือว่า ไม่ใช่ของที่เราสั่งเราก็สามารถคืนได้นะ ถ้าเรา มีวิดีโอแบบนี้ นี่มันก็จะเป็นไฟแบบนี้ ไฟไล่ยุงนี่ จะมีแบบนี้ ไหนเรามาแกะดูข้างใน ข้างในกันว่าเป็นยังไง โอ้เขาจะมี รีโมทเพื่อนๆเห็นไหมรีโมท แล้วนี้จะเป็นโอ้เป็นโคมไฟแบบนี้ นี่โคมไฟจะเป็นสีแดงสีส้ม แล้วก็มีที่ห้อย แบบนี้ก็จะเป็นโอ้ อันนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์ แบบนี้ก็จะประหยัดไฟขึ้นมาหน่อยนะ เดี๋ยวเราไปดู มีอะไรแถมมามั่งอ๋ออันนี้คือเป็นขาสำหรับติด บนหลังคานะ นี่แล้วก็จะมี ปลั๊กไฟสำหรับชาร์จแล้วก็มี ถ่านกับน็อต โอเคเพื่อนๆอันนี้ก็โอเคตรงปก โอเคครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ไปติดให้น้องๆไปเดี๋ยวไปติดกัน นี่นะเพื่อนเราจะมาทดสอบกันว่าจะใช้ได้จริงไหมนี่จะเป็นรีโมทแล้วเขาก็จะมีฐานแบบนี้มาให้นะเดี๋ยวเราลองใส่กัน ใส่ปึ๊บ รอรอดูซิว่าจะติดไหมจะใช้ได้จริงไหม <coughs> นี่นะเพื่อนๆแล้วก็จะมีอันนี้จะเป็นสายจากแผงโซลาร์เซลล์มันจะมีที่เสียบให้นี่ที่เสียบ เสียบรูอ่าเราลองเสียบดู เดี๋ยวจะมีจุด นี่ปึ๊บ แล้วก็ลองนี่จะเป็นรีโมทจะมีปรับแสงได้นะมันจะมีปรับแสงได้เดี๋ยวเราลองเปิดปึ๊บ ก็กดตัวนี้นี่ว่า นี่โอ้ โอเคเพื่อน แต่ว่ามันจะมีเป็นระดับระดับมัน เปิดปิดเดี๋ยวเดี๋ยวติดอันนี้ ลองกดนี้แป๊บนึงนะ ปุ่มมันก็จะยากหน่อยมันก็จะกด นี่เพื่อนๆมันก็ติดอยู่แต่ว่าเราเราจะไปกดที่รีโมทมีหลายระดับนะ นี่โอเคคืออันนี้ไม่จกตาจริงแต่อันนี้ก็คือแบบ ติดให้น้องวัว คือประหยัดไฟเราด้วย แบบนี้ก็น่าจะใช้นานโอเค ของตรงปกใช้ได้ดีเดี๋ยวเราค่อยไปติด ไปเลยไปกันเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นผลงานที่ ติดไฟสปอตไลท์ไล่ยุงหรือว่าไล่แมงวันให้วัวเนี่ย ผลงานที่ซื้อมาก็โอเคใช้ได้ แต่ว่าแผงโซลาร์เซลล์เราเอาไป ไว้บนหลังคาแล้วนะคะ ชาร์จแบตอยู่ ก็ขอบคุณเพื่อนๆ ใหม่และเก่าที่เข้ามาชมคลิปของโตเต วิถีชาวบ้านก็ถ้าเข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มีวัว ครับ สวัสดีครับ ก็ฝากกดติดตามช่องโตเตวิถีชาวบ้าน